สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราสองคนนะครับเป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ภาควิศวกรรมเครื่องกลจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับตัวมินิโปรเจกต์ของเรา ก็คือนี่นะครับ เป็นเครื่องอบแห้งอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่เจ้าอุปกรณ์ของเครื่องตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับ แล้วเราก็จะมีตัว breadboard นะครับ แล้วก็เป็นจอ LCD นะครับ แล้วก็จะเป็น power bank นะครับ ขนาด 10,000 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับ แล้วเราก็จะมีพัดลม CPU นะครับ ขนาด 5 โวลต์ ขนาด 12 คูณ 12 เซนนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ อยู่ข้างในนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ SHT 31 นะครับ เป็นเซ็นเซอร์วัดความชื้นและอุณหภูมินะครับ ตัวเครื่องนะครับ เราจะทำจากแผ่นอะคริลิกใสนะครับ และหุ้มด้วยแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูการ vary สายไฟของเรานะครับ ว่าเราต่ออะไรยังไงบ้างนะครับ ที่ตัว Arduino กับเซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงจอ LCD และพัดลมนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับที่ตัวบอร์ด Arduino นะครับ เราจะใช้พอร์ตทั้งหมดนะครับ 5 พอร์ตนะครับ โดย 1 พอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นพอร์ตจ่ายไฟนะครับ ที่จะเชื่อมกับตัว power bank แล้วก็พอร์ตสายสีเขียวตัวนี้นะครับ แล้วก็สีเหลืองตัวนี้นะครับ จะไปเชื่อมกับ breadboard อีกที เพราะว่าจำเป็นที่จะต้องรับสัญญาณ I2C นะครับ จากทั้งเซ็นเซอร์ และก็ทั้งจอ LCD นะครับ แล้วก็สายตัวนี้นะครับ จะใช้ในการสั่งการให้พัดลมนะครับ ติดหรือดับนะครับ แล้วก็สายสีส้มนะครับ ก็จะเป็นสายจ่ายไฟนะครับ 5 โวลต์เพื่อจ่ายไฟให้ทั้งระบบของเราเนี่ยทำงาน แล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับ ก็คือสายกาวที่ใช้ร่วมกันทั้งระบบนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรง node สีเขียวกับสีเหลืองนะครับ จะเป็นจุดที่เราต่อเพื่อใช้การเชื่อมต่อแบบ I2C นะครับ เข้ากับจอ LCD นะครับ แล้วก็เข้ากับตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็ทาง node ด้านบนนะครับ ขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เราต่อใช้ power 5 โวลต์นะครับ ที่ออกมาจาก Arduino นะครับ แล้วก็กาวที่ใช้ร่วมกันทั้งระบบนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องการทำงานนะครับว่าเจ้า ตัวเครื่องอบแห้งอัตโนมัติเนี่ยได้ทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นการทำงานนะครับ เราจะเสียบ สาย USB เพื่อเข้ากับตัว power bank นะครับทำการจ่ายไฟเลี้ยงระบบทั้งระบบของเรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว Arduino นะครับก็จะรับค่าที่เซ็นเซอร์นะครับได้ส่งมาเป็นค่า temp แล้วก็ค่าความชื้นนะครับ แล้ว Arduino ก็จะสั่งการให้ค่าความ temp ค่าความชื้นนะครับ แล้วก็ค่า temp เนี่ย ขึ้นโชว์ที่จอ LCD นะครับ โดยบรรทัดที่1เนี่ยจะเป็นค่า temp แล้วบรรทัดที่ 2 ก็จะเป็นค่าความชื้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการสั่งการพัดลมนะครับ ตัวพัดลมของเราจะทำงานอัตโนมัตินะครับ โดยจะติดทุกๆ 30 วิ แล้วก็หยุดเป็นเวลา 30 วินะครับ วนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะ หยุดการทำงานของเครื่องก็คือการถอดตัวจ่ายไฟออกจาก power bank นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูคลิปวิดีโอประกอบการทดลองของเรานะครับ ที่ได้ทดลอง เรื่องการอบเนื้อนะครับ ระหว่างใช้เจ้าเครื่องของเราและการตากไว้เฉยๆนะครับ ก็ ตอนนี้ เวลา 5 โมงครับ เดี๋ยวให้ดู temp ภายในห้องอบแห้งของเรา ตากแห้งนะครับ ก็ temp อยู่ที่ 40 องศา แล้วก็ค่าความชื้นของโดยรอบ นี่ก็เป็น ตัว ผลิตภัณฑ์หลังจากผ่านการอบมาเท่าไหร่นะ8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
แล้วก็ด้านข้างก็ เป็นที่ไม่ได้อยู่ในห้องอบ โอเค ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ รูปทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ไม่ได้ผ่านการอบแห้งนะครับ โดยใช้เครื่องอบนะครับ รูปทางฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบแห้งนะครับ โดยที่เราใช้เครื่องอบแห้งนะครับ ซึ่ง เราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนนะครับ ระหว่างรูปทางฝั่งซ้ายมือและรูปทางฝั่งขวามือนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบแห้งโดยใช้เครื่องอบเนี่ยมีสีสันนะครับที่ดูแห้งกว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผ่านการอบโดยใช้เครื่องอบของเรานะครับ และนี่คือตารางนะครับที่แสดงค่าความชื้นภายในผลิตภัณฑ์นะครับ ของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบนะครับ โดยใช้เครื่องอบ และของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบนะครับ โดยที่ไม่ใช้เครื่องอบนะครับ โดยเราได้เริ่มบันทึกนะครับ เพื่อนำมาคำนวณค่าความชื้นนะครับ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกานะครับ จนถึง 17 นาฬิกานะครับ โดยเราสามารถนำมาคำนวณนะครับ เป็นค่าความชื้นได้ทั้งหมด 5 ค่านะครับ และเมื่อเรานำค่าความชื้นนะครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างค่าความชื้นนะครับ ของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบโดยใช้เครื่องอบนะครับ และของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการอบโดยไม่ใช้เครื่องนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าผลิตภัณฑ์นะครับที่ผ่านเครื่องอบนะครับ จะมีค่าความชื้นนะครับที่น้อยกว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผ่านเครื่องอบนะครับ และเมื่อเราเทียบเวลานะครับกับค่าความชื้นของผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะเห็นได้อีกว่าตัวผลิตภัณฑ์นะครับที่ผ่านเครื่องอบของเราเนี่ยจะมีความชื้นที่ลดลงเร็วกว่านะครับ ตัวผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ผ่านเครื่องอบนะครับทำให้เราสรุปได้ว่านะครับ การออกแบบของเราเนี่ยมันส่งผลต่อความสามารถนะครับในการอบแห้งของผลิตภัณฑ์นะครับ โดยการออกแบบของเราเนี่ยจะใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะครับในการเพิ่มความร้อนในห้องอบนะครับ และใช้พัดลมเป็นตัวไล่ความชื้น และเพิ่มความเร็วของอากาศร้อนนะครับ และก็ยังมีอะคริลิกนะครับ เพื่อใช้ในการปล่อยให้แสงผ่านเข้าไปนะครับ โดนกับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ